สวัสดีครับ มาต่อเรื่องการตั้งสีนะครับ มาต่อเรื่องการตั้งสีนะครับ การตั้งสีนะครับ ให้กดปุ่มขวามือสุดนะครับ ไปที่ตั้งค่าจอภาพนะครับ กดขวานะครับ เลือกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ ไปที่ตั้งสีนะครับ ตั้งสี นะครับ ตั้งสี แล้วก็กดขวานะครับ สีจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ เป็นชื่อข้อมูลตัวเลขแล้วก็หน่วยวัดนะครับ ชื่อข้อมูลก็คือคำว่า speed water temp นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นชื่อนะครับ ตัวเลขก็คือค่านะครับ 13.3 39.5 อะไรประมาณนี้นะครับ คือข้อมูลที่ขยับนะครับ แล้วก็หน่วยวัด หน่วยวัดก็คือหน่วยด้านหลังนะครับ เป็น V ก็คือโวลต์ MPa ก็คือเมกะปาสคาลนะครับ ก็คือค่าแรงดันนะครับ ถ้าเรากดขวานะครับ มันก็จะมีแถบเหลืองนะครับ ไปที่ตัวเลข กดอีกทีก็เป็นหน่วยวัด กดขวาอีกครั้งก็เป็นชื่อข้อมูลนะครับ เราจะเริ่มปรับจากชื่อข้อมูลนะครับ ก็สีเหลืองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสีฟ้าดูหัวลูกศรที่นี่นะครับ เราก็กดขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยน สีของชื่อข้อมูลนะครับ ต้องการเป็นสีสมมุติว่าสีชมพูนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ตอนนี้เป็นสีชมพูละคำว่า speed นะครับ เป็นสีชมพูแล้วนะครับนี่ครับหัวลูกศรนะครับ ก็จะชี้ไปที่สีชมพูนะครับ ต่อไปก็กดขวานะครับ เพื่อเลื่อนจากชื่อข้อมูลไปเป็นตัวเลขนะครับ ก็เราเป็นการปรับสีตัวเลขนะครับ เราก็จะให้เหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ กดเมื่อกี้กดมานะครับ ตัวเลขก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสีเทาออกขาวนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ เราก็เลื่อนนะครับ หัวลูกศรชี้ตรงไหนก็คือสีตรงนั้นนะครับ เอาเป็นแดงไปเลยนะครับ แดงนะครับ ตอนนี้เห็นไหมแดงๆเนาะ โอเค สีแดงเรียบร้อยนะครับ <coughs> เราก็เปลี่ยนมาเป็นหน่วยวัดบ้างนะครับ หน่วยวัด มันจะเหลืองที่หน่วยวัดนะครับ เอาหน่วยวัดมันตัวเลขเราชัดๆหน่อย แล้วก็สีขาวไปเลยแล้วกัน หน่วยวัดนะครับ หน่วยวัดสีขาวนะครับ หน่วยวัดอยู่หลังเนี่ย V เป็นสีขาวนะครับเมกะปาร์ตนะครับ เป็นสีขาว นะครับ ถ้าตั้งเสร็จแล้วก็กดถอยหลังนะครับ กดย้อนกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับ สีชมพู สีแดง สีขาวนะครับ หน่วยวัด นะครับ ก็จะมี3หน้านะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลขก็จะมาขึ้นที่นี่สีเหมือนกับตัวเลขด้วยนะครับ แถบรอบนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ